ผมจะชวนท่านผู้ฟังไปฟัง การสรุป การทำงานนะครับที่ ผม ทำงานร่วมกับอพท.นะครับ ในรอบ 6 เดือน ที่ผ่านมานะครับ ในรอบ ขออภัยฮะ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผม ทำงานร่วมนะครับ กับอพท.นะครับลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา เพื่อ สำรวจ หาเส้นทางท่องเที่ยวในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา แล้วก็ ทดสอบเส้นทาง3เส้นทางในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับในการทดสอบเส้นทางเนี่ยเราก็มี อินฟลูเอนเซอร์เราก็มี ผู้เชี่ยวชาญเราก็มีสื่อมวลชนเราก็มีประชาชนอาวุโส เรามีนักวิชาการนะครับร่วม20ชีวิตในแต่ละเส้นทางนะครับไปร่วมกัน ทดสอบเส้นทางแล้วก็มีการสอบถามความคิดเห็น มีการให้ทำแบบประเมินนะครับแล้วก็ มีการประชุมพูดคุยเสวนานำเสนอความคิดเห็นเพื่อประมวล แนวความคิดข้อเสนอแนะ คำติชมนะครับ จากการทดสอบเส้นทางทั้ง3เส้นทางนะครับแล้วก็ ท่านผู้เชี่ยวชาญ ทัตทาวินสารุโนก็ทำหน้าที่ ประมวลรวม ทุกความคิดเห็นที่มาจากทุกช่องทางนะครับวันนี้ จะให้ ท่านผู้เชี่ยวชาญ ทัตทาวินสารุโนเนี่ย นำเสนอนะครับสรุปประเด็นสำคัญสำคัญ จาก ความคิดเห็น ที่น่าสนใจความคิดเห็นทั้งหมด จาก ทั้ง3เส้นทางการทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่ทำร่วมกับอพท.ลุ่มน้ำทะเลสาบในห้วงเวลา6เดือนที่ผ่านมานะครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญและท่านผู้ฟังครับ
ครับเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญ
ผมเริ่มเลยนะครับคุณวิชาญครับ
สรุป เชิญเลยครับ
ครับผม ครับก็เป็นสิ่งที่ น่ายินดี ในกิจกรรมที่คุณวิชาญเล่าให้ฟังเนี่ยเกิดเรื่องใหม่ๆขึ้นมาที่น่าสนใจมากครับผมยกตัวอย่างเช่น ในการประเมินเนี่ยได้มีการเชิญผู้แทนคนไทยในประเทศมาเลเซียเข้าร่วม กิจกรรมการทดสอบเส้นทางทั้ง3ครั้ง ผมถือว่าส่วนนี้สำคัญมากครับ การที่คุณวิชาญเชิญตัวแทนคนไทยในมาเลเซียเข้ามาเนี่ยอย่างแรกที่สุดนะครับคือเป็นการเปิด ความร่วมมือในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ ซึ่ง น่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้ามีการประสานงานกันอย่างต่อเนื่องในเรื่องนี้นะครับ และก็ยังโยงไปถึง ทำให้เกิดผลกระทบ ต่อความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยกับคนมาเลเซีย เป็นภาพลักษณ์ที่ดีในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เราดูว่าการท่องเที่ยวอาจจะเล็กๆเนี่ยครับ แต่เราคิดดูว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียมาในประเทศไทยหลัก500คน 1,000 คนเนี่ยมันจะเกิดผลดีอะไรขึ้นมาเยอะแยะ ถ้าประเมินทางวิชาการที่เป็นผลกระทบ ก็จะเกิดผลกระทบอย่างมหาศาลนี่คือสิ่งที่ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ทางคุณวิชาร่วมกับอปท.ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาได้ทำขึ้นนะครับ อย่างที่สองที่ผมชื่นชมก็คือว่า เราเปิด ให้ชุมชนเนี่ยนะครับให้ ผู้ประกอบการนำเที่ยวเนี่ยให้องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ย นะครับได้เห็นความสำคัญของบทบาทของนักท่องเที่ยว คือโดยปกตินะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะไปเที่ยว นะครับถ้านักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพเขาจะทิ้งขยะไว้ข้างหลัง ถ้านักท่องเที่ยวที่ระดับ ดีขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเก็บความทรงจำของเขากลับไป แต่สิ่งที่การทดสอบ3เส้นทางได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาก็คือว่า เรา บอกนักท่องเที่ยวเราบอกชุมชนว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีบทบาท ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและพัฒนาชุมชนด้วย หมายความว่านักท่องเที่ยวที่ลงไปเนี่ยซึ่งมีประสบการณ์มากมายในแต่ละคนที่คุณวิชาญกล่าวถึงเนี่ยนะครับ เขาได้เสนอแนะให้กับชุมชนท่องเที่ยวว่าน่าจะเติมอะไรและจะทำให้ชุมชนของเขานี่ดีขึ้น ขณะเดียวกันชุมชนก็สะท้อนภาพอะไรมาหลายอย่าง มาสู่นักท่องเที่ยว นะครับมันก็จะเกิดนักท่องเที่ยวก็ได้ประโยชน์ จากสิ่งที่ชุมชนทำและเอาไปพัฒนางานของตัวเองต่อ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมถือว่าสุดยอดนะครับที่เกิดขึ้นในการทดสอบเส้นทางของอปท.กับ ทัวร์ทางไทย นะครับ ประเด็นหลักๆเลยนะครับที่ผมชื่นชมอย่างมาก
ครับ
ผมเล่าต่อนะครับคุณวิชาญว่า ทั้ง3เส้นทางเนี่ยนะครับผมก็นำมาประเมินโดยใช้หลักวิชาการ3เส้นทางที่ว่านะครับก็คือเส้นทางวันเดียว ในเส้นทางย้อนรอยจากรากการตั้งถิ่นฐานสู่การเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยก็จะมีการ ทำเส้นทางเที่ยวตั้งแต่ อบต.ท่าข้ามนะครับ มาสวนเทพหยา มาตามรอยหลวงปู่ทวดมาแพคลองรีและมาจบที่ เมืองเก่าสงขลาเนี่ยคือสะท้อนให้เห็นเรื่องของ ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่มีการเติบโตตั้งแต่รากของการตั้งถิ่นฐานตั้งแต่การเกิดทะเลสาบมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือการที่ ยื่นเอกสารไปสู่ยูเนสโกเพื่อขึ้นทะเบียนมรดกโลกนะครับนี่คือการท่องเที่ยวเส้นทางที่1เส้นทางที่2เนี่ยเป็นการท่องเที่ยวเกาะ นะครับชื่อเส้นทางก็คือล่องเรือชมทะเลหลงเสน่ห์เกาะกลางทะเลสาบสงขลา เป็นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ที่คุณวิชาญกับอปท.ได้คิดขึ้นมาเนื่องจากเส้นทางนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ มีการเที่ยวกันน้อยนะครับ ไม่ครบเครื่องไม่สมบูรณ์นะครับเทียบกับเฉพาะบางจุด แต่เส้นทางนี้ได้พัฒนาขึ้นมานะครับตั้งแต่เกาะในเขต สงขลาไปถึงเกาะในเขตพัทลุงเนี่ย มันก็ทำให้เกิด เส้นทางใหม่ นะครับเป็นเส้นทางที่น่าสนใจมากนะครับหมายความว่าเกาะที่สำคัญ หลายๆเกาะเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวได้ไปเยือนไปพบอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ซึมซับในเรื่องของทะเลสาบระหว่างที่นั่งเรือชมทะเลไป นะครับเส้นทางที่3เนี่ยเป็นเส้นทางแบบ2วัน1คืนชื่อเส้นทางคือเลสามน้ำคนสามเมืองร้อยเรื่องลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำเนี่ยเส้นทางนี้ต้องการให้ นักท่องเที่ยวได้เห็นว่า ต้นน้ำอยู่ที่นครศรีธรรมราชอยู่ที่วังหอนอยู่ที่เขาบรรทัดพัทลุงปลายน้ำก็อยู่ที่ปากอ่าวสมิลาเนี่ยนะครับระหว่างสองเส้นทางเนี่ยนะครับเราตามน้ำเราย้อนรอยน้ำไปเนี่ยในจุดสำคัญนะครับที่จะเป็นตัวแทนของพื้นที่นะครับในเชิงของมิติต่างๆอย่างครบถ้วนเนี่ยนะครับ มันเป็นเสน่ห์อย่างมากเลย นี่คือ3เส้นทางที่มีการทดสอบ แล้วก็นำมาประเมินเกณฑ์การประเมินนี่ใช้เกณฑ์สากลแบบบูรณาการคำว่าเกณฑ์บูรณาการนี่เป็นเกณฑ์ใหม่นะครับยังไม่มีในประเทศไทยผมรับรองเลยนะครับ เกณฑ์สากลที่เรานำมาใช้เช่นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก นะครับแนวความคิดเรื่องเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ยูเนสโกแนวความคิดเรื่องมาตรฐานการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแนวความคิดเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชน แนวความคิดการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และก็ที่ใหม่ขึ้นมาก็คือว่าเราเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยมาบูรณาการกับความคิดสากล ผมรับรองว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนทำ นะครับสร้างสรรค์ขึ้นมาในโปรแกรมนี้ในกิจกรรมนี้มันก็เลยทำให้มีความใกล้ชิดเป็นเกณฑ์ที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยเนื่องจากปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี่เป็นรากฐานของชุมชน นะครับพอเราเอาของนอกมาอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่เหมาะสม พอเราปรับ เข้าด้วยเนี่ยมันจะเป็นเกณฑ์ของการบูรณาการในเชิงวิชาการ ผลการประเมินนะครับอยู่ในระดับดีเยี่ยมนะครับ
อืม
คะแนน 89.2 เนี่ยนะครับ ผม คำนวณโดยหลักวิชาการเนี่ยออกมาอยู่ถ้าแบ่งเป็น5ระดับนะครับดีเยี่ยมดีปานกลางนะครับดีน้อยน้อยเนี่ยก็จะอยู่ในระดับดีเยี่ยมนะครับ เส้นทางที่ผู้ประเมินให้คะแนนสูงสุดครับคุณวิชาญคือเส้นทาง2วัน1คืนเส้นทางที่ 3ครับ
ครับ อืม
เพราะว่าเส้นทางที่3เนี่ย
อืม
เราเริ่มตั้งแต่ออกจากสงขลานะครับไปแวะที่ คาบสมุทรสทิงพระโดยเลือกตัวแทนคือสวนมะพร้าวน้ำหอมป้ายง นะครับเราต้องการสะท้อนความเชื่อมโยงระหว่างการเกษตรกับทะเลสาบนะครับโดยเลือกจุดใหม่นะครับ คือสวนมะพร้าวน้ำหอมซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของลุ่มน้ำที่มีการเติบโตขึ้นมาจากนั้นเราก็ไปที่ บ้านขาวนะครับแล้วก็ ไปปักหมุดที่จุดที่การเชื่อมบ้านขาวจังหวัดสงขลากับ กวนชลิกจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อให้เห็นว่ามีการ อยู่ร่วมกันระหว่างชาวนครกับชาวสงขลาเนี่ยเขตแดนไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะว่าผู้คนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวนะครับการท่องเที่ยวก็สะท้อนได้เห็นจุดนี้ นะครับ นอกจากนั้นในการท่องเที่ยวก็สะท้อนได้เห็นปัญหาของชุมชนที่จุดนี้ด้วยว่า ปัจจุบันเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว มีเรื่องปัญหาของจอกหูหนูยักษ์ที่มาขัดขวางการท่องเที่ยว ได้สะท้อนจุดนี้ให้นักคิดเนี่ยได้เห็นว่าจะต้องพัฒนาอะไรบ้างในองค์คาพยพของการท่องเที่ยวจากนั้นก็ไปที่วังหอนนครศรีธรรมราชนะครับเป็นจุดต้นน้ำที่ล่องแพไม้ไผ่มีการอนุรักษ์เรื่องวิถีของลำธารลำน้ำได้เป็นอย่างดีและมาต่อด้วย ที่นาริมเลนะครับซึ่งเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคนพัทลุงที่เอาการทำนาแบบธรรมดาพื้นบ้านหยิบขึ้นมาให้เกิดการท่องเที่ยวได้แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ของผู้คน และยังสะท้อนไปด้วยวิถีเดิมๆการทำตอก นะครับซึ่งเป็นวิถีโบราณสมัยเราเด็กๆเนี่ยนะครับเขาก็หยิบขึ้นมานะครับจากนั้นก็ไปดูแสงแรก ที่ ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่ปากประซึ่ง วิถีทะเลน้อยเนี่ยก็เป็นเสน่ห์ที่ผู้คนรู้จักกันแล้วแหละเนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ แต่ในจุดที่ไปเนี่ยก็เป็นจุดที่ มุมมองใหม่อีกโดยการนั่งเรือไปเที่ยวแทนที่ว่าจะขับรถไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ไปต่อยัง จุดของ ลาดใต้โนดท่านอาจารย์เปลี่ยนนะครับฆราวาสธรรมที่ทำพิธีสำนักเขาอ้อ มาต่อที่แหลมจองถนนวัดเขียนบางแก้วนะคือเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวให้คะแนนสูงสุดครับคุณวิชาแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็เป็นเกาะครับการเที่ยวเกาะนะครับ
อืม อืม
เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวประทับใจแล้วก็เส้นทางที่3เนี่ยเส้นทางที่3จะตามรอยหลวงปู่ทวดย้อนรอยเนี่ยก็ลองลงมาแต่ทุกเส้นทางครับคุณวิชาญ อยู่ในระดับดีเยี่ยมครับคุณวิชาญครับ
ครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับเราต้อง ย้อนรอยเส้นทางดีเยี่ยมกันสักครั้งหนึ่งชวน ท่านผู้ฟังนะครับที่ฟังรายการ แฟนทัวร์ทางไทยไปย้อนรอย เส้นทางดีเยี่ยม2 วัน 1 คืน รอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลากันสักครั้งหรือว่าเรามารวมเส้นทางอันดับหนึ่งล่องเรือ อันดับหนึ่งกับอันดับสองนะครับเส้นทางดีเยี่ยมอันดับหนึ่งกับเส้นทางรองอันดับสอง มารวมกันเอาจุดที่เป็นไฮไลท์สูงสุดมารวมกันก็จะได้เป็นเส้นทางสุดยอดดีเยี่ยมกันสักครั้งหนึ่งนะครับก็ ผมกับท่านผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสารุโนใช้เวลา6 เดือนเต็มท่านผู้ฟังครับเรา ทำงานร่วมกับอปท.นะครับลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาก็เกิดชิ้นงานขึ้นมาอย่างที่เห็นกันได้ทำงานร่วมกัน6 เดือนเต็มๆรอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลากับอปท.กับทัวร์ทางไทยท่านผู้เชี่ยวชาญได้อะไรบ้างท่านผู้เชี่ยวชาญรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ผมมองไปที่ชุมชนครับคุณวิชาญมองไปที่ชุมชนอันดับหนึ่งมองไปที่ความสุขของนักท่องเที่ยวอันดับสองและมองไปที่ องค์กรเนี่ยเป็นอันดับสามนะครับ เราคาดหวังที่จะให้ชุมชนนี่มีการพัฒนามีการเติบโตโดยใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เราตั้งหมุดหมายอย่างนี้ นะครับเรื่องการท่องเที่ยวที่จะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาทัวร์ด้วยพัฒนาผู้ประกอบการทัวร์พัฒนา ความคิดของนักท่องเที่ยวด้วยพัฒนาบทบาทของหน่วยงาน ไม่ว่าอปท.หรือหน่วยงานภาครัฐอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด ก็เรียกว่าเป็นเครื่องมือใหม่ที่นำมาใช้ในการพัฒนาประเทศได้ นะครับเรื่องนี้ยาวไกลครับคุณวิชาญเรื่องนี้ยาวไกลแล้วก็ผมทราบมาว่าตอนที่ทำทุ่งตำเสาอ่ะคุณวิชาญได้เสนอแนวความคิดนี้ในที่ประชุม คณะกรรมการจังหวัดแล้วว่าให้ใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเนี่ย ผมว่าบทเรียนของ3เส้นทางในอปท.นี่ชัดเจนมากครับคุณวิชาญเพราะมีการท่องเที่ยวอย่างกว้างขวางครับคุณวิชาญน่าจะนำมาใช้แล้วก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปครับ
ครับเมื่อวานท่านผู้เชี่ยวชาญก็พาเพื่อน จากคณะทรัพยากรธรรมชาติไปเที่ยวทุ่งตำเสานะครับไป อุดหนุนชุมชนไปให้กำลังใจชุมชน เดี๋ยวให้ท่านผู้เชี่ยวชาญสรุปให้ฟังในวันต่อไปนะครับว่าเพื่อนๆจากคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประทับใจอะไรกลับไปบ้างจากทุ่งตำเสา วันนี้หมดเวลาครับขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทัตตาวินสรุโนมากๆครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ